พาชมห้อง Pool Villa ที่ The Pandora Camp เขาใหญ่ ภายในห้องจะเป็นห้องขนาดใหญ่ เตียงขนาด หก ฟุต ทีวี เฟอร์นิเจอร์ และอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ส่วนด้านนอกห้องจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ สามารถลงเล่นน้ำได้ นั่งชิลได้ นั่งชมวิวได้นะคะ โซน Pool Villa ของเราสามารถมองเห็นวิวรอบๆที่พักได้นะคะ วิวจะสวยมากๆเลยค่ะ ราคาห้องพัก Pool Villa จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาท ราคาอาจเปลี่ยนแปลงตามเทศกาลนะคะ หรือถ้าใครเป็นผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน NZ Chat รับส่วนลดไปเลยทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับที่พักอาหารและเครื่องดื่มค่ะ